เป็นอีกหนึ่งสาวของวงการบันเทิงไทยที่ก่อนหน้านี้ถูกแบรนด์ดังเชิญให้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค 2022 ด้วยความที่ดิว อริสรานั้นซื้อของจากแบรนด์ชาแนลเยอะจึงถูกเชิญไปในฐานะลูกค้า งานนี้สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก ล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมา 6 พฤศจิกายน ดิว อริสราได้เปิดห้องพักสุดหรูในปารีสให้แฟนๆได้รับชมกันผ่านทางช่อง YouTube ดิว อริสรา กับชื่อคลิปที่ว่าดิว in Paris เปิดห้องนอน Bvlgari คืนละ 500,000 บาท ซึ่งโรงแรมนี้นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แถมยังมีราคาแพงถึง 6 หลักต่อคืน นับว่าเป็นราคาที่โหดมาก แต่เรื่องความสะดวกสบายก็ต้องยกให้เลย แถมวิวนอกหน้าต่างก็ยังปังเวอร์แบบสุดๆอีกด้วย โดยโรงแรมนี้นะคะ คุณสามีก็คือเซบาสเตียนลี เป็นคนจองให้สาวดิวนั่นเอง